คาโวคาโวไอชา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  เออวันนี้ผมจะมาฝึกกำลังแขนกันนะครับตากล้องคนเดิมก็คือพี่แก้ว คือแป้นบาสกูไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่น่าจะสี่เมตรมั้งลองทดสอบ กำลังแขนกันเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยแก้วกูกลัวมันสูงอ่ะ
เอาเหอะหน้าปีนก็ปีน
เอาตรงซี่นี้วะตรงเนี้ย
แล้วแต่ แล้วเหอะ แล้วเหอะ การเห็นเดี๋ยวแม่งโดนจับพอดีไอ้บ้า
แต่เป็นบาสแต่เป็นบาสโจกเรียบร้อยได้แล้ว ฝึกกำลังแขนครับ ไปฝึกได้ถ้าบ้านมึงมีแป้นบาสมึงก็ปีนแต่นี่โรงเรียนกูมีแป้นบาสครับฝึกกำลังแขนสุดยอดจริงๆเลย บ๊ายบายโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ